สวัสดียามเช้า เราก็จะไปทำงาน เหมือนเดิม ใส่แบตเข้าไป เรียบร้อย แบตพร้อม ได้มาแล้ว ได้มาแล้วคืออะไร ที่สูบลมค่ะ ของมันต้องมีนะคะ ที่สูบลม ต้องใส่ไว้แล้วก็กุญแจ ล็อกรถ ไขควงสมจักรยาน มี มีจักรยานก็ต้องเหมือน เหมือนมี เอ่อ เขาเรียกอะไร มีจักรยานก็เหมือนเรามีรถยนต์นั่นแหละ อุปกรณ์ในการเดินทางเขาต้องมีให้พร้อมสรรพนะคะ พร้อม ส่วนตัวนี้ก็คือที่หนีบโทรศัพท์ พร้อมแล้ว แทนแทนแทน น้องดำเราก็จะ full option แล้วนะ เกือบแล้ว เกือบจะ full option แล้วเด้อ เหลืออีกสองชิ้น แม่สวยแล้วน้องดำ ก็จะ full option แล้วแต่ว่าลมแรงมาก เข้างานเก้าโมงเข้าไปแปดโมงกว่า อ่ะ ดูอีกที่ นี่คือกล่องเก็บอุปกรณ์ มา ไขควงมี โซ่มี ที่สูบลมมี เหลือหมวกกันน็อกกับตะกร้านะคะ น่าจะมาวันนี้แหละ เดี๋ยวหมวกกันน็อกแล้วก็ตะกร้าแขวนนะคะ ไว้ใส่ของ ส่วนตัวนี้ปรับได้ค่ะ สิให้โทรศัพท์นอน หรือสิให้ตั้งนะคะ อันนี้ปรับได้ตามต้องการ นี่ค่ะ เฮาก็จะไป พร้อมแล้วที่จะไป พร้อมแล้วที่จะไปกัน แต่ลมแรงแรงนะคะ ขอบอก ลมแห้งมาก บ่เปิดกุญแจแต่ว่าสิไปแล้ว ไปแบบไหนล่ะคุณ เปิดปุ่มก่อนสิ ไป ลุย น้องดำ ดอทคอม ค่อย ขึ้นเนินได้ ทดเกียร์ก่อน ชิวเลยทีนี้ วีดโค้งจะโค้ง ลูกจ๋า ได้ไหมอ่ะ มันอาจจะเต้นหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่มีกันสั่นนะพี่น้อง ไป โอ้ย เย็น <laughs> เย็นมาก เย็นจริง ทางโค้งด้วย แวบ ลมแรง อ้าวมันคือเต้นแห้งเถอะจ๊ะ เต้นแรงมากคุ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 ก แต่ว่าตัวยึดโทรศัพท์เลิศมากค่ะ มือบ้านทายแบบไม่มีตัวยึดนะเมื่อวานนี้นะ แฮ่สไลด์โค้ง ไปอย่างนุ่มนวล หัวขาดหัวดอนเด้อจ้ะเด้อ ข้ามถนนก่อนนะจ๊ะ ปั๊บ ค่อยๆไปวันนี้ค่อยๆไปไหนดูข้างหน้า ทดสอบด้วยค่ะได้บททดสอบด้วยนี่อย่าฝ่าไล่ตา เกียร์สาม ใส่เกียร์สามกำลังพอดีโอเคอยู่เด้กล่องไทยนะ แต่ว่าต้องค่อยๆไปพี่น้อง ขึ้นเนินจ้าวับนี่มึงอย่าจื้อ <laughs> ขึ้นเนินไปเกียร์สองพอ โอเคเลยเนาะถือว่าการทดสอบผ่านแล้วนะคะ รับตะกร้ากับหมวกกันน็อกนะคะ ไหนดูซิจะลองเลยพี่น้องมันจะใส่ได้ไหม ตะกร้าไว้ข้างหน้าบ่ได้ มันติดสายคันเร่งพี่น้องพี่น้อยมาเอาอยู่ปั๊มน้ำมันหม้องเก่านี่แหละหม้องแยกทางขาบ้าน มันใส่ข้างหน้าไม่ได้ มัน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 ใส่บ่ได้มันติดค่ะ เดี๋ยวมันอาจจะลองเบิ่งใหม่นะเมื่อกี้ใส่แล้วมันติดพี่น้อง ไม่ได้ เดี๋ยวสิเอากล้องไปทิ้งขยะก่อนพี่น้อง หมวกใส่พอดีไปเดี๋ยวไปทิ้งขยะค่อยไปสำรวจทีนึงพี่น้องมาทิ้งขยะ อุปกรณ์ในการใส่หมวกนี่แหละพี่น้อง มันเหมาะตรงที่ว่าไปไปเอาอยู่ปั๊มน้ำมันแล้วก็ เอาของขึ้นใส่รถแล้วก็ เอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านรถเนาะ สะดวกสบายมากแต่ แต่บ่มีปัญหา เพราะว่า หมวกกำลังพอดี หมวกอะพอดีเป๊ะ แต่ว่าอัน ลูกสาวแม่น้อย ลูกสาวแม่น้อยถือกเขา ยืมหมู่อยู่หม้องเฮ็ดงานกูยืมแน่ กูอยากลองว่าใส่ได้บ่ฉันยืมของเธอก่อนฉันยืมของเธอก่อน แม่นโอนเช้าแม่น้อยลองกันโทรศัพท์เนาะ บัดนี้เขาเอาไปตอนแรกแม่น้อยเอาไว้ทางนี้แม่นบ่ล่ะต่อไปแม่น้อยสิติดนี่ถ้าเขาเอามาคืนนะคะแม่น้อยสิเอามาติดตรงกลางค่ะ เพราะว่าเวลายกตะกร้าออกมันสิยกได้เพราะว่าใส่ข้างหน้าใส่บ่ได้พี่น้องมันติดสายค่ะ มันติดสายนะคะ ก็เลยใส่ด้านด้านหน้า มันยกออกยกเข้าได้ค่ะนี่ นี่ค่ะ มันยกออกยกเข้าได้เนาะ ของมันใหม่อยู่มันยังฝืด นี่ค่ะ ยกเข้ายกออกได้ มันก็สิได้ใส่ของได้สะดวกสบาย ตอนนี้กำลังคิดแก้ปัญหาเรื่องหนึ่งคือ เจ็บดากแฮงพี่น้อง เดี๋ยวต้องหาอีหยังมาฮองดาก เป็นการ์ตูนหรือสิเป็นถุงน้ำร้อน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันมื้ออื่น เจ็บดากแฮงเวลามันตกหลุมหรือว่ามันขึ้นขอบฟุตบาทเนาะ ตัวนี้ก็ใส่อุปกรณ์อย่างที่แม่น้อยให้เบิ่ง ใส่อุปกรณ์อย่างแม่น้อยให้เบิ่งค่ะ ก็สิได้ใส่หมวกกันน็อกใส่เสบียงอาหาร ข้างหน้าก็สิใส่ได้อีก เยอะแยะ ใส่หมวก เวลาถอดไว้ก็สิได้ใส่หมวกเนาะ ถอดเอาหมวกใส่ เนี่ย เดี๋ยวสาธิตท่องจันทร์ก่อน เวลาจอดอยู่หม้องเฮ็ดงานเนาะเราก็สิได้ใส่หมวกใส่หยังพวก ของใส่ไม้สอยเรานี่ค่ะ มันก็จะใส่หมวกได้พอดี ตะกร้าเราก็จะเอา ตะแกรงลงไหม้บ่ไหม้เบิ่งเอาโลดป้ายยังบ่ได้ถอด <laughs> ลูกสาวแม่กำลังจะสวย แต่ว่าแม่เจ็บดากแฮงแม่ต้องหาวิธีแก้ไขก่อนว่าแม่จะเอาอะไรมาฮองดากนะคะ เพราะมันเจ็บดากแฮงพี่น้อง โอเคเลิศเวินเวอร์อลังการแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเขาสิเอามาคืนหรือเขาสิเอาซื้อต่อเพราะหมู่เห็นหมู่ก็อยากได้นำ แต่ของเขาเป็นมอไซค์เนาะเขาเป็นสกูตเตอร์สีดำ อ้ายดำแย่งคิ้วน้องดำไป แต่ว่าแม่น้อยว่าคันได้สายโทรอ่า ถ้าเขาเอามาคืนนะคะแม่น้อยสิมาใส่ตรงนี้วันนี้ โทรศัพท์แม่น้อยนะ ตึงพอดี หรือบ่ซั้นก็เดี๋ยว คันมันซื้อต่อแม่น้อยสิซื้อแบบใหม่ <laughs> แล้วค่อยว่ากันเพราะว่ามันบอกว่าฉันยืมก่อนหมู่มันว่า ยืมก่อนยืมก่อน แล้วค่อยว่ากันว่าซั่นโอเคบ่มีปัญหา ถามว่าตะกร้าใส่ตรงนี้เครื่องบ่บ่เครื่องค่ะ พอดีเลยค่ะ พอดีเลย เป๊ะเวอร์เลยค่ะ พอดีขาแม่น้อยตั้งได้เดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งเด้อว่ามันสิตั้งได้บ่ นี่จ้ะก็สิพอดีขาแม่น้อยพอดีพอดี เอาขาขึ้นก็พอดีเลยจ้ะ พอดีขาหอดบ้านพอดีเลย โอ้ย ถึงแล้วปิดสวิตช์ประหยัดไฟ วันนี้กลับไปบ้านน้องไส้พ่อใหญ่นำเด้พ่อใหญ่อีกรอบหนึ่ง ไปเยี่ยมน้องสะใภ้แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ลมก็ลมลมแห้งโพดเว้าหยังก็บ่ได้วืดวืดอยู่ขี่จักรยานไปเมื่อวานนี่ไปบ่พ้อเพิ่นมื้อนี้เพิ่นกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วบัดนี้แม่น้อยสิเอาจักรยานเข้าไปอยู่ในบ้านก่อน เปิดประตู นี่ไง เสร็จเรียบร้อย จะมืดอื้อฮืออื้อฮืออยู่นะคะ เปิดไฟก่อน ลูกสาวแม่สวยแล้ว เรียบร้อย